สวัสดีครับ วันนี้เราก็นึกอยากกินข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ มื้อเย็นพรุ่งนี้จะได้ทำข้าวผัด ก็มีข้าวเย็นเหลือนะครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำไก่ทอดนะครับ คราวนี้ก็ร้านเดิมครับ ไก่ทอดแม่ศรี ที่ สาขาตลาดกลางเทศบาลตำบลละแมนะครับ อยู่ฝั่งตะวันตกของสถานีรถไฟละแมนะครับ จะคนแถวนี้จะเรียกว่าหน้าสถานีนะตรงนั้นนะแต่บางที่ก็จะบอกว่าหน้าสถานีเนี่ยก็คือทางขึ้นทางลง จากถนนขึ้นรถไฟอะครับ บางที่ก็จะบอกว่าฝั่งที่ขึ้นรถไฟคือหน้าสถานี นะครับ ก็เอาเป็นว่า ทางตะวันตกของสถานีก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ทอดนะครับ อันนี้เรียกว่าไก่อะไรนะไก่เผ็ด นะครับ เป็นสูตรที่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้านี้เลยครับ ก็คือเป็นไก่เผ็ดที่ ถ้าเป็นร้านอื่นๆนะก็คือ จะเป็นไก่เผ็ดธรรมดาแต่อันเนี้ยจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ จะรสชาติจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นๆนะครับ เท่าที่เคยกินมานะ ก็ อันนี้เท่าที่เคยรู้มาก็คือว่าในการทำเครื่องปรุงอะครับในการหมักไก่ในการอะไรพวกนี้ครับ สำหรับเจ้านี้เนี่ยจะมีหัวกะทิเป็นส่วนประกอบด้วยทำให้รสชาติออกมาจะได้ ไม่ใช่จะได้สิจะไม่เหมือนรสชาติที่ได้นะครับ จะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นๆ นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยก็จะ drop ไปมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ สมัยสัก30 ปีที่แล้วรสชาติจะยังดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจ บางทีก็โดยอะไรนะ บางทีพอเวลาเปลี่ยนรสนิยมการกินก็เปลี่ยนต้นทุนมันก็ เปลี่ยนนะครับ ถ้าทำไปแล้วไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะทำทำไมเนาะ แต่รสชาตินะครับ ก็ ยังถือว่ายังคงรูปอะไรนะรักษาเอกลักษณ์ของเขาไว้ได้นะครับ เนี่ย ก็รสชาตินะครับยังคล้ายๆของเดิม ถึงจะ drop มาหน่อยก็ตามนะครับ อันนี้เป็นไก่เผ็ดนะครับ สำหรับร้านเนี้ยนะครับ ก็จะมีไก่เผ็ดแล้วก็ยังมีไก่ซอสแดงอีกนะครับ ไก่ทอดซอสแดง แต่วันนี้รู้สึกจะไม่เห็น ไก่ทอดซอสแดงนะครับ แต่จะเป็นไก่กรอบคล้ายๆไก่ KFC นะครับ ซึ่ง ไก่แบบนั้นมีขายทั่วไปแต่สำหรับร้านนี้จะเป็นไก่ซอสแดงนะครับ ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะ อันนี้คือไก่เผ็ดเดี๋ยวว่างๆถ้าเจอ ไก่แดงที่ว่าก็คือคล้ายๆกับครั้งที่แล้วครับ ที่เป็นไก่ย่างนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากการย่างเป็นทอด เดี๋ยววันไหนถ้าเกิดว่าเจอโชคดีเจอเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็ แวะมาลองกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแวะมาก็แนะนำนะครับ ร้านนี้ไก่ย่างแม่ศรีตลาดกลางเทศบาลตำบลละแมนะครับ อยู่ฝั่งตะวันตกของสถานีรถไฟ นะครับ หรือถ้าใครไปเจอแฟรนไชส์ที่เป็นฟู้ดทรัคก็ ลองแวะอุดหนุนกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ